สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำต้นใบเงินนอกนะคะ หรือว่าด่างริมใบค่ะ เป็นไม้ที่ชอบแดดมากเลยนะคะ เป็นไม้ใบที่มีความสวยงามค่ะ ดูใบนะคะ จะมีใบที่โดดเด่นมากเลยค่ะ จะเป็นไม้ด่างชนิดหนึ่งนะคะ โดดเด่นแล้วก็ดูสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ปลูกเลี้ยงดูง่ายเลยค่ะ คนไทยโบราณเชื่อว่าถ้าบ้านไหนปลูกติดบ้าน จะเสริมความมั่งคั่งเลยนะคะ จะเป็นไม้ใบในกลุ่มของต้นใบเงินใบทองนะคะ เป็นไม้จากต่างประเทศค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ ลำต้นก็จะมีสีขาวปนเทานะคะ ลำต้นเนี่ยสูงได้จนถึงประมาณ 4 เมตรได้เลยนะคะ ลักษณะใบก็ใบเป็นรูปหอกค่ะ ปลายจะแหลมค่ะ มีคลื่นเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของ ใบของเขานะคะ แผ่นใบสีเขียวปนเทาค่ะ จะมีสีเหลืองอมเขียวที่ขอบใบนะคะ ใบลักษณะใบของเขาจะออกมาเป็นคู่นะคะ ถ้าเริ่มออกใหม่ๆตรงยอดเนี่ยค่ะ เขาจะมีสีแดงออกมาให้เห็นชัดเลยค่ะ เป็นสี มีอมแดง อมเหลืองนะคะ แต่พอเริ่มใบแก่แล้ว เขาก็จะเป็นสีออกด่างแบบนี้เลยค่ะ เป็นด่างออกเป็นขาวกับเขียวนะคะ ลักษณะใบด่างนะคะ จะมีใบด่างเข้าหากลางใบค่ะ ของใบเงินนอกนะคะ แต่ถ้าของเป็นของในไทยเราเนี่ย ใบเงินดั้งเดิมเนี่ยค่ะ ด่างจะเป็นตรงกลาง แล้วก็ใบจะออกไปริมใบนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนี่คือใบเงินนอกนะคะ ใบเขาโดดเด่นสวย พอโดนแดดเขาจะชอบมากเลยนะคะ แล้วก็พอดีมีต้นใบเงิน ดั้งเดิมที่เคยแนะนำไปนะคะ ดูลักษณะด่างของเขานะคะ ด่างของเขาจะอยู่ตรงกลางค่ะ จะไม่ใช่อยู่ว่าตรงริมใบแล้วเข้ามาข้างใน จะอยู่ตรงกลาง ลักษณะใบของเขาก็จะ สวยงามเหมือนกันนะคะ ปลูกเป็นไม้มงคลติดบ้านไว้เลยนะคะ ดอกจะเป็นช่อนะคะ ใบเงินนอกนะคะ เป็นช่อที่ปลายยอดค่ะ จะเป็น5กลีบค่ะ เดี๋ยวถ้ามีดอกจะมาให้ชมอีกทีนึงนะคะ กลีบดอกจะเป็นสีขาว มีลายจุดเป็นสีม่วง ปนแดงนิดๆนะคะ ลักษณะดอกของเขา ปลูกได้ในดินทุกชนิดเลยค่ะ ชอบดินที่ร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีเลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะ เราแยกปลูกแล้วก็โดยการเพาะเมล็ด หรือว่าไปนำปักชำได้เลยค่ะ เป็นไม้ที่ชอบแดดรำไรค่ะ อากาศถ่ายเทได้สะดวกเลยนะคะ รดน้ำก็รดปานกลางนะคะ รดน้ำวันละครั้ง หรือว่าสังเกตดูว่า วัสดุที่เราปลูกในแห้งแล้วนะคะ เราก็รดน้ำได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบของเขาจะสวย ตกแต่งประดับบ้าน ประดับสวน ประดับอาคาร ได้เลยนะคะ แล้วก็ฟอกอากาศได้ดีด้วยนะคะ ดูแลโดดเด่นมากเลยนะคะ สวยงาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ